สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับอันวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับชุดนะครับที่ติดตั้งกับคอนโซลของพวงมาลัยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเจาะนะครับ หรือว่า เดินสายใดๆนะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับ ก็สำหรับรถที่นะครับติดตั้งจอ Android ไปนะครับ แล้วไม่มีนะครับพวงมาลัยไม่มีปุ่ม control นะครับ การเลื่อนเพลง การเปลี่ยนเพลง การเปลี่ยนโหมดนะครับต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้นะครับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ ติดเข้าไปที่พวงมาลัยนะครับได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นกาวสองหน้านะครับ แปะตรงนี้นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งติดที่เราชอบนะครับ ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ หรือจะตรงไหนก็แล้วแต่ หรือไม่อยากติดพวงมาลัยก็สามารถติดตามคอนโซลรถต่างๆ ที่ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะ ลองให้ทำมาดูนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยครับกดปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ อ่านี่ลดเสียงนะครับ นะครับ
เลื่อนเพลง
เลื่อนเพลงนะครับ สามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ย้อนกลับเพลงได้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มแรกนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมดก็คือ ห้า ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ
หยุดเพลง
แล้ว หยุดเพลงได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เปิดเสียงเพลงเมื่อต้องการนะครับ ก็แบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดนะครับที่เข้าเมนูนะครับ เข้าระบบการนำทางนะครับ
โหมด
การโทรศัพท์รับสาย
โหมด
นะครับอ่าเข้าโหมดนะครับ โหมดต่างๆของจอ Android ได้แบบนี้ เปลี่ยนโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ โดยกดปุ่มที่ตัว M แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้า Google Map นะครับ
จี พี เอส
โดยการกดปุ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่หน้าจอนะครับ ก็จะเข้า Google Map ให้เราได้เลยนะครับ
มีย้อนกลับ
สามารถย้อนกลับ
เข้าหน้าหลัก
เข้าหน้าหลักได้คือกดเข้าปุ่ม Home ของจอ Android นะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ
รับรับสายวางสาย
รับสายวางสายได้ด้วยนะครับ ครบจบในชุดเดียวนะครับ จะให้อุปกรณ์ที่ได้นะครับ จะมี สอง ตัวแบบนี้นะครับ ก็หาตำแหน่งติดตั้งได้อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ อยากติดตั้งที่ตำแหน่งพวงมาลัยแบบนี้นะครับ อ่าทั้งสองฝั่งนะครับ หรือจะติดตั้งที่คอนโซลที่เราชอบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับร้าน OBD Shop นะครับ ก็มีสินค้าพร้อมบริการติดตั้งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ชุด control นะครับพวงที่พวงมาลัยนะครับสำหรับจอ Android แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ก็มีบริการติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบพระคุณมากครับ